แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับเงิน หมื่น บาทเฟสสอง หัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์ความคิดความเห็นนะครับมาว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็โอนผ่านบัญชีผู้สูงอายุให้เขาไปเลยทำทำไมบัตรคนจนนะครับยังโอนได้เลยแล้วทีผู้สูงอายุทำไมโอนไม่ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยทุกท่านมีความคิดเห็นความคิดความเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่เขารับอยู่ทุกทุกวันนะครับที่สิบของเดือนก็โอนให้เขาไปเลยทำไมบัตรคนจนยังโอนได้เลยไม่เข้าใจรัฐบาลอ่าเพราะท่านทุกท่านเนี่ยมีปัญหานะครับในประเด็นเดียวกันอ่าก็คือว่าในส่วนของหากไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับหากไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับถ้าจะเอาง่ายๆไม่ต้องให้ใครมาลงทะเบียนไม่ต้องเปิดวันนะครับเปิดโครงการให้ยุ่งยากต้องจัดคนมานั่งรับลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็โอนให้ผ่านบัญชีผู้สูงอายุนะครับไปเลยทีเดียวก็จบถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้เพราะว่าตัวเฟสหนึ่งเนี่ย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะครับหรือผู้พิการนะครับก็โอนได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องยึดคุณสมบัติไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแต่ใดๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการแชร์แนวคิดมานะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านที่แชร์กันเข้ามาซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกับที่ ผมคิดไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยเออ ก็ในเมื่อเป็นเฟสของผู้สูงอายุนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของผู้สูงอายุก็ควรที่จะให้ผู้สูงอายุทุกคนนะครับเอาคุณสมบัติมาจับก็ได้นะใครรวยเกินนะครับ ใครมีเงินเก็บเกิน ห้าแสน ก็ไม่ต้องให้เขาใครมีไม่ถึงก็ให้เขาไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปยึดว่าเขาจะมีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟนเขาจะลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนนะครับก็รับไปเต็มๆนะครับมันก็จะง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาดูมาเช็คสิทธิ์มาอะไรเลยเพราะข้อมูลพวกนี้มันมีอยู่แล้วไงข้อมูลการเช็คสิทธิ์ว่าคุณคือผู้สูงอายุหรือเปล่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรข้อมูลพวกนี้มันอยู่ใน ข้อมูลของรัฐบาลอยู่ในกรมบัญชีกลางอยู่ใน ข้อมูลที่เขาจะต้องโอนให้กับผู้สูงอายุอยู่แล้วข้อมูลมีครบอยู่แล้วนะครับเหลือแค่ว่าจะปฏิบัติอย่างไรแค่นั้นเองนะครับก็อันนี้เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมแชร์กันเข้ามาซึ่งเห็นตรงกันนะครับเห็นตรงกับผมเลยนะส่วนทางรัฐบาลจะมองเห็นเป็นประการใดก็เราทำได้แค่แชร์สะท้อนนะครับความคิดความเห็นของแต่ละท่านแค่นั้นเองเพราะนั้นเราทำอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับเรา ผมก็คือประชาชนคนหนึ่ง ทุกท่านก็คือประชาชนคนหนึ่ง เราทำได้แค่ส่งเสียง ส่งความคิดความเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ ในทางที่สุภาพ นะ ลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA REVIEW นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ